สวัสดีค่ะครัวโบราณแม่ปอปา Channel ค่ะ เทปนี้แม่ปอปาสิให้ท่านผู้ชม เบิ่งการเดินทางของแม่ปอปาที่มากับ อ่าแฟนเก่าแต่ว่าเพิ่นมากับเมียเพิ่นเนาะค่ะเนาะแฟนพ่อน้องปอแฟนของแม่ปอปาแต่ว่าก็เป็นหมู่กันคือเก่าแล้วก็มากับหลานไปหาแม่เพิ่นไปหาลูกสาวของแม่ปอปา แล้วก็แม่ปอปาก็มาอยู่กับน้องสาวไปหาน้องสาวอยู่ฉะเชิงเทราจ้ะแต่ว่าไปหาลูกสาวแค่มื้อเดียวเนาะแล้วแม่ปอปาก็เลยสิเก็บภาพบรรยากาศกำลังเดินทางกันแล้วก็มากับอาจารย์ สุระอินทจรแล้วก็ป้าดวงจันทร์อินทจรคือกันค่ะแต่มาคนละคันอ่านขี่รถนำก้นกันแล้วก็พักกินข้าวนำกันกลางทางแล้วก็ อ่านชมวิวไก่ไปเรื่อยๆไปเก็บบรรยากาศกับแม่ปอปาเลยจ้ะ แต่งโปแต่งเผาเก็บของบรรยากาศแล้วก็เอาของไปฝากลูกสาวเนาะค่ะแล้วก็เอาไปฝากน้องสาวพร้อมแต่งตัวแต่งเผากันแต่เช้าแต่ดึกเลยค่ะหกโมงเช้าเลยจ้า เก็บข้าวของเอาข้าวสารเอาของทุกอย่างไปฝากลูกสาวนำจ้าท่านผู้ชมแต่ว่าถ้าสมมติว่าไปรถทัวร์หรือรถไฟนี่ ให้ว่าถ้าลงรถทัวร์นี่รถแท็กซี่นี่ หรือว่ารถอ่า เมล์นี่บ่รับเลยล่ะเพราะว่าข้าวของเยอะมากมายเลยท่านผู้ชมจ๋าเอาอันไปตอบคอมเมนต์พร้อมเพราะว่าไปพักผ่อนพร้อมท่านผู้ชม ไปอยู่บ้านน้องสาวเพราะว่าไปพักผ่อนเจ้าของนำเพราะว่าเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนเยอะมากมายก็ต้องไปพักผ่อนอยู่บ้านน้องสาวไปเที่ยว relax relax มั่งไปท่านผู้ชมจ๋า ไปเที่ยวกับแม่ปอปา กันแต่ก็ ไปเก็บภาพบรรยากาศ เดินทางกันจ้ะ ไปเลยไปนำกับแม่ปอปาเลยแต่งตัวก่อนสั่นบ่ทันได้ไปดอกแต่งตัวก่อนจ้ะแต่งหน้าก่อนแต่งหน้าก่อนบ่ทันได้แต่งหน้าจ้ะ
จ้า ยังก่อน เจ้าดี มันก็เป็นตาเอาไปกันย่าเขาสิให้เอาไปอยู่มั้งย่าคน เจ้าบ้านเป็นตาเอาไปบ่ บ่เลยดอก
วิ่งเดี๋ยวเอาไปไปไปจิไป มันเละเนาะ เละกับเขายาเขาเขาเขาไปตากเอา เขาตากที่คุณเอา
ไม่ใหญ่ แต่เป็นแต่หัวแล้วล่ะเจ๊ สไตล์แล้ว สไตล์นี่ล่ะ
โอ้ยสิไปแว่ที่ไหน
เตเต้เสดิร์ดอีกด้วยที่ท้ายกล้องเตเต้ไว้ค่ะจับกล้องไว้ก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวจะว่าให้แม่เตอฟัง
ถนน ถนนหมองนี่นี่ถนนหมองนี่แค่นี้จากนี้มานี่เนาะ
เตเต้ บ่เฮ็ดจักเที่ยติ
บ่เฮ็ดจักเทื่อนี่
ออกจากบ้านแล้วจ้ะเพราะว่าไปหาหลานชายนำเนาะจ้ะเพราะว่าหลานชายเพิ่นก็ไปเที่ยวหาแม่เพิ่นนำเนาะจ้ะ พาเพิ่นไปเที่ยว เพิ่นง่วงนอนหลายให้เพิ่นหลับ ให้เพิ่นหลับไปเลยเพราะว่าเพิ่นบอกว่าคือไกลแท้ยามใดสิฮอดยามใดสิฮอดเพิ่นว่า เมื่อยบ่เตเต้ เพิ่นบ่มักการเดินทางมากมายเพราะว่าเพิ่นเมารถเพิ่นบ่เมารถหรอกท่านผู้ชมแต่ว่าเด็กน้อยเนาะเดินทางสี่ห้าชั่วโมงเพิ่นก็ บ่อยากสิเดินทางมากมายแล้วก็ไปนำเพิ่นไปกับเมียเลาไปกับพ่อใหญ่เพิ่น แล้วก็แม่ปอปา ท่านผู้ชมเพิ่นเอิ้นพ่อใหญ่เพิ่นเพิ่นเอิ้นพ่อลุงเพิ่นบ่รู้เพิ่นบ่รู้ว่าเป็นไผนะเพิ่นบ่รู้เพิ่นว่าพ่อใหญ่เพิ่นยังบ่เฒ่าติ
วังน้ำเขียว
พักยกกันเนาะค่ะเนาะทั้งหมดสี่คน อ่าบ่แม่นสี่คนประมาณทั้งหมดห้าคนมารถสองคันพักยกกันสิพากันกินข้าวส้มตำลาบน้ำตกกันแต่ว่าพักเข้าห้องน้ำก่อนผู้คนจากโควิดที่เพิ่นคลายแม็กแล้วก็ผู้คนก็หลั่งไหลมาก็เต็มคือเก่าท่านผู้ชมบัดนี้แม่ปอปาก็ อ่ามาถึงวังน้ำเขียวแล้วมาพักยกกันอยู่นี่ก่อนค่อยๆไปบ่ได้ขับรถเร็วเนาะจ้ะ แล้วทีนี้ก็ กินข้าวกินน้ำกันแล้วค่อยต่อกันอีก ค่อยไปต่อกันบ่ค่อยฟ้าวปานใดดอก เพราะช่วงนี้ก็ safe safe ทุกอย่างพยายามที่แบบว่า บ่แวะไสหลายก็แวะแค่เข้าห้องน้ำ แค่นั้นล่ะจ้ะท่านผู้ชม เข้าห้องน้ำอยู่ที่ ปั๊มน้ำมันแถววังน้ำเขียวนี่ล่ะจ้า หลายๆคน
กินหยังกันบ่
กินอะไรกัน น้ำสิ
ฉันได้แวะ เอาซิมเนี่ย ซิมก่อนแล้วก็ลองดูว่ามันคือหยัง
มีกล้วยทอดบ่
นี่ว่าป้าแวะตลาดไทยสามัคคีค่ะ นี่แหละแนวอยากกินน่ะ เห็ดทอด
โอ้เห็ดทอด
เห็ดสามรส
อืม
ข้าวเหนียวไม่รู้ป้าคนนี้เด้อ ป้าหอมมาหลายอยู่ ป้ามากิน
อัน
เขาก็ จะให้แก้เหงา
แกแกเหงาเลยคือ
รถไปทางไหน
ไปทางไหนสามคุณสี่เจ็ด
เป็นนี่นะ
แล้วจะป้าพาไปเท่าไหร่
ป้ากับสามคุณสี่แล้วป้าแม่
สามคุณสี่
อันนัดหลายทั้งนั้น
อ่า
สามคุณสี่ก็เลี้ยวเข้าศรีราชาเลยแค่เดียว ตรงติ้งเลย
อ๋อ
เลี้ยวอยู่พูนเลี้ยวเข้าศรีราชาแค่เดียว
อ๋อ
ก็แม่นั่นแม่หนีมันจะหลง ไปตามภาษาผู้เฒ่านะ ไปคนละขึ้นไปคนละของแม่ แล้วก็เข้าอันนี้ เลี้ยวขวา
ไป ไปเลี้ยวสิไอ้ศรีราชาเจ้
ไปเลี้ยว ไปเลี้ยวเขาศรีราชาอย่างเดียวเลย เด้อเด้อเด้อผู้ใดถนัดทางไหนก็ไปทางนั้นเด้อ
มันพูดถนัดแล้ว
พักเข้าห้องน้ำเรียบร้อยแล้วกะ เข้าอยู่หม้องนี้บ่มีลาบส้มตำเนาะบัดนี้สิไปข้างหน้าไปหากินข้างหน้าจ้าท่านผู้ชมไปไปต่อเลยจ้าบัดทีนี้ เบิ่งภาพบรรยากาศบนภูเขาที่ สิเข้าอุโมงค์เนาะค่ะท่านผู้ชม เพราะว่า รถฝั่งโน้นรถฝั่งนี้ก็ยังพอประมาณอยู่บ่ทันหลายปานใดเนาะ หลายโดนแล้วบ่ได้เข้ากรุงเทพก็ ช่วงนี้แหละแม่ปอปาก็บ่ค่อยได้เข้าปานใดเพราะว่ากลับไปอยู่บ้านก็หลายปีเติบอยู่ ก็ความเปลี่ยนแปลงของการ โควิดนี่แหละเนาะท่านผู้ชมเนาะก็เลยแบบว่า คนก็เงียบแน่แต่ว่าก็บ่เป็นหยังเพราะสภาพปกติทุกอย่างแล้วจ้ะ ตอนนี้ก็ไปไสมาไสได้ปกติแล้วค่ะเพราะว่าเพิ่นบ่ให้กักตัวแล้วค่ะผู้ใดที่ฉีดยาครบสองเข็มไปไสมาไสได้สบายเลยจ้ะ ถือว่าก็คลายแม็กแล้วเนาะ ท่านผู้ชมจ๋ามื้อนี้แม่ปอปาก็ขออำลาไปก่อนละเนาะเพราะว่าแม่ปอปาก็สิเก็บภาพบรรยากาศที่แม่ปอปาอยู่ อันกับน้องสาวเพราะว่าแม่ปอปาจะหาลูกสาวแค่มื้อเดียวเนาะค่ะแล้วก็แม่ปอปาก็สิไปอยู่กับน้องสาวพักผ่อน relax relax อยู่ฉะเชิงเทราเนาะค่ะเนาะเพราะว่า อันนี้กรุงเทพมาหลายปีแล้วก็ไปพักผ่อนซื่อๆบ่ได้ไปเที่ยวไสดอกค่ะท่านผู้ชมจ๋าไปพักผ่อนตอบคอมเมนต์แฟนคลับแล้วก็อ่า relax relax ให้โอกาสเจ้าของพักร่างกายแน่เนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมจ๋ามื้อนี้แม่ปอปาขออำลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ปอปาเด้อค่ะเด้อมื้อหน้าเจอกันใหม่สิถ่ายภาพอิหยังไปให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
โอ
มีรถ้แล้วเออนี่แหละที่ผมมักที่สุดประจำปีละ
อุโมงค์อ่ะมาอุโมงค์จ้ะ
มาสอง
มาเป็นบอจอดเลย
ตอนที่น้ำท่วมมันเนาะโอ้ยน้ำท่วมอะไรกันมันอุโมงค์เออ
ท่วมโมงนี้เลยเจ๊ ฮะ
ท่วมในอุโมงค์เนี่ย
เอา
ปีนั้นเนี่ยปีกายปี
พูดเลย
เจ้าก็ว่าไปเนาะพ่อใหญ่ควันน้ำจั่งใดสิมาท่วมเทิงเขาโอ้เจ้าก็ดาย
ในอุโมงค์เลย
อีหยังฝนตกจังไหนจะมาท่วมทั้งเขาแล้วนี่
เออ น้ำปลาน้ำไหลลงมา ปีกายหรือปีกก้อนนะปีน้ำท่วม ออกข่าวบึ้มบึ้มถนนเส้นนี้ก็หามแล่นแล้วเนาะ
เออ
นะโอก็อยู่ไปฟอร์เซอร์ฟอร์เซอร์ ท้ายไปเลยดีไปแล้ว เอานะ สายสายสาย สเลเซาสเลเซา
ล็อกเด้อล็อก
ถ่ายไปดีๆไป
ล็อกล็อกประตูเด้อล็อกประตู
เราเราไปแล้ว
เอาคุณแล้ว เขาควันถ่ายไปดีๆก่อนไป เอ้ยคู่ล่ะ เอา
พุ่นเรา